เศรษฐาเบรกคนอวยครับเป็นนายกที่ดีที่สุดในโลกถ่อมตนบอกผมเพิ่งได้เป็นครับ เทียบพิธายังไม่ได้เป็นแต่เรียกคนพบวุ่นครับ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาของวันที่ 8 กันยายน 2566 นะครับ นายเศรษฐาทวีสินครับ นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังครับ และก็คณะนะฮะเดินทางมาถึงเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ เพื่อพบประชาชนทั้งที่อยู่ในพื้นที่ชลประทาน และก็นอกพื้นที่เขตชลประทานครับ โดยนายเศรษฐานะฮะได้รับฟังรายงานสถานการณ์น้ำขึ้นในเขื่อนอุบลรัตน์ครับ จากกรมชลประทานและก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตครับ และพลโทอดุลบุญธรรมเจริญนะฮะว่าที่แม่ทัพภาคที่ 2 ซึ่งมีเนื้อหาสรุปว่าในปีนี้นะฮะน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์มีน้ำน้อยครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าช่วงหนึ่งของนายวรพลจันทีรยานนท์นะฮะคุณผู้ชมรองนายกอบตภูเวียงนะฮะกล่าวกับนายเศรษฐาว่าท่านเนี่ยเป็นนายกที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเพิ่งเคยมีมาครับทำให้นายเศรษฐาเนี่ยตัดบทว่าไม่ขนาดนั้นเพิ่งเป็นได้ไม่กี่วันครับจากนั้นนายเศรษฐานะฮะก็ได้สัมภาษณ์กรณีที่มีคนชมว่าเป็นนายกที่ดีที่สุดในโลกนะฮะบอกว่าคงไม่จริงครับว่าผมเนี่ยเพิ่งได้เป็นนายกอย่าไปหลงรักเสียงที่เราอยากจะฟังมาตลอดวันนี้เอาความเป็นจริงดีกว่าบางเสียงที่เราไม่อยากได้ยินคือเสียงที่ประเสริฐที่สุดครับผู้สื่อข่าวเนี่ยก็รายงานว่าภายหลังนะฮะนายกแล้วก็คณะคุยกับประชาชนเสร็จสิ้นนะฮะก็ได้ร่วมรับประทานอาหารเที่ยงกับประชาชนครับซึ่งได้รับประทานเป็นเมนูแบบบุฟเฟ่ต์นะฮะโดยมีเมนูอาหารประกอบไปด้วยแกงเขียวหวานผัดพริกแกงไก่ไข่เจียวหมูทอดกระเทียมและก็ไก่ย่างครับซึ่งนายกเนี่ยได้เดินไปตักอาหารทานด้วยตัวเองครับแล้วก็หากจำกันได้ครับผู้ชมก่อนหน้านี้ครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเนี่ยตอนนั้นก็เพิ่งเลือกตั้งเสร็จแล้วก็ยังไม่ได้มีการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ยังไม่ได้รับรองการเป็นนายกอย่างเป็นทางการนะฮะก็ได้เรียกหน่วยงานราชการมาพบตั้งแต่ชนะการเลือกตั้งเลยครับคุณผู้ชมจนถึงขั้นที่ว่าลุงตู่หรือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะฮะต้องออกมาเตือนว่ากรณีที่ยังไม่ได้เป็นรัฐบาลแต่ไปเรียกส่วนราชการมาคุยในทางกฎหมายเนี่ยไม่สามารถทำได้นะแต่ถ้าเป็นหน่วยงานภายนอกก็สามารถทำได้ย้ำว่าทีมงานเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเนี่ยจะขอข้อมูลเอกสารราชการก็ยังไม่ควรทำเพราะว่าข้าราชการยังอยู่กับรัฐบาลปัจจุบันครับแต่ก็ได้มีการสั่งเตรียมข้อมูลไว้ส่งต่อให้กับรัฐบาลใหม่เมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้วพร้อมย้ำว่าไม่รู้สึกว่าการเคลื่อนไหวของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคก้าวไกลเนี่ยที่กำลังดำเนินการอยู่เป็นลักษณะของนายกรัฐมนตรีซ้อนหรือมีนายกรัฐมนตรี2คนแต่ก็ไม่ขอออกความเห็นในเรื่องนี้อีกครับเพราะว่าไม่ต้องการไปสร้างความขัดแย้งกับใครครับต่อมานายพิธานะฮะก็ได้ออกมาตอบโต้ว่าหน่วยงานเนี่ยเขาเชิญมาเองในฐานะพรรคการเมืองครับแล้วก็ไม่มีการไปละลาบละล้วงแล้วก็เพจดังอย่างสติคะลูกเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความไว้อีกคุณผู้ชมโดยระบุไว้ว่าเรื่องนี้พิธาอ้างว่าผมเนี่ยไม่ได้เชิญหน่วยงานมาประชุมนะหน่วยงานราชการเนี่ยเชิญผมเองแต่พอมีเอกสารหลุดออกมาให้เห็นปรากฏว่าตัวเขาเนี่ยไปเชิญหน่วยงานเข้ามาประชุมเองต่างหากครับพร้อมกับเผยแพร่หนังสือที่ลงนามโดยนายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะฮะในเอกสารพรรคก้าวไกลที่กกล 22.03/2556 ครับเรื่องขอเชิญประชุมเพื่อรับฟังข้อเสนอนโยบายด้านการกระจายอำนาจส่งถึงนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยในวันที่ 1 มิถุนายนครับสำหรับหนังสือฉบับดังกล่าวคุณผู้ชมระบุไว้ว่าตามที่พรรคก้าวไกลได้รับเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ด้วยคะแนนการเลือกตั้งเป็นอันดับหนึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการรับรองผลเลือกตั้งและประสานการจัดตั้งรัฐบาลนั้น เนื่องจากนโยบายสำคัญที่สุดของพรรคก้าวไกลประการหนึ่งคือเรื่องการกระจายอำนาจปลดล็อกให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับเพื่อให้สามารถเป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการสาธารณะให้แก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยจะดำเนินการโดยทันทีและจัดตั้งรัฐบาลเสร็จแล้ว ในการนี้เพื่อรวบรวมข้อเสนอแนะและก็ปัญหาอุปสรรคขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวพรรคก้าวไกลใคร่ขอเรียนเชิญท่านและก็คณะกรรมการสมาคม หรือผู้ที่เกี่ยวข้องไม่เกิน 5 ท่าน เข้าร่วมประชุมในวันพฤหัสที่ 1 มิถุนายน 2566 เวลา 13:30 น.ณ ห้องประชุมใหญ่ สมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทย ถนนบรมราชชนนีแขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกทม จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณารับเข้าร่วมประชุมตามกำหนดวันเวลาและสถานที่ดังกล่าว จะขอขอบพระคุณอย่างยิ่งขอแสดงความนับถือนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ